ส่วนคนที่ติดโควิดอาการไม่เยอะนะคะก็เข้าโรงพยาบาลสนามแต่อยู่ๆก็มีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นนะคะมีสองสาวค่ะซึ่งอาการไม่มากนะคะก็เป็นผู้ป่วยโควิดเธอทำสิ่งนี้ในที่ที่เรียกว่าโรงพยาบาลสนามเนาะ
อืม อืม
เหมาะสมหรือไม่ไปดูค่ะ
เอาละ ปืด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 อืดอืด
แม่
อาการเริ่มอ่ะ
นี่ดึงดาวดึงดาวนะคนถ่ายก็ชอบใจหัวเราะคิกคัก
อ๋อนี่ท่านี้เขาเรียกท่าดึงดาวเหรอ
อ่าดึงดาวดึงดาวนะคะสามสิบวินาทีนะคะคลิปนี้สองสาว
อ๋อ
ปืดปืดปืด
โอ้โห มันนะคะ กักตัวอยู่ในอาคารรับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าเปิดดังค่ะเปิดดังเขาเรียกว่าโควิดวอร์ดนะคะน่าจะจากโทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
แต่เสียงเพลงนี่ดังนะ ไปเปิดจากอะไรอ่ะ เฮ้ยโทรศัพท์มือถือทำไมเสียงดังได้ขนาดนั้น
อ่านะคะบางทีไม่รู้ว่าเขามีลำโพงมีอะไรบลูทูธบลูเทิร์ธไปหรือเปล่าเออเดี๋ยวนี้มันพกพาได้ไงคะ
อ๋ออาจจะเป็นบลูทูธ อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า อืม
อยู่ในโรงพยาบาลป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะแต่เพลงที่มันดังนี่สิมันไม่แบบโหคนป่วยคนอื่นเขาก็ไม่ได้พักได้ผ่อนเนาะแถมโพสต์นี้นะคะยังเอาไปโพสต์ในกลุ่มไลน์คนไข้โควิดป่าโมก
อ๋อ อ๋อครับ
คือกลุ่มไลน์คนไข้โควิดป่าโมกเนี่ยเขาเอาไว้แจ้งอาการผู้ป่วยโควิดที่รักษาตัวอยู่ในสถานที่นี้ไม่ใช่เอาปืเอาคลิปตืดเนี่ยไปโพสต์นะคะ
อื
เออ
ม
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความซึ่งเป็นกลุ่มของเพื่อนหญิงสาวทั้งสองคนที่มากักตัวนี่แหละเขียนใจความบอกว่าออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆจะได้ไม่เครียด
อืม อ๋อ
มาออกกำลังกายจ้าจะได้แข็งแรงหายไวๆ
อืมอืมอืม
ข้างบนเหงามากฮ่าฮ่าฮ่าร้อนด้วยแม่ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะเขาเขาไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอไม่ได้สำนึกอะไรเลยเหรอว่าเออคนอื่นจะเดือดร้อนเนี่ยนะคะ
คือในความเป็นจริงถ้าอยู่ถ้าอยู่คนเดียว
อืม
หรือว่าอยู่กับเพื่อนสองคน
ไม่มีปัญหาแล้วค่ะ
นะการออกกำลังกายด้วยท่าเต้นก็เป็นเรื่อง
แต่นี่ มันเป็นเรื่องปกติ
อาจจะปกติใช่ไหมครับแต่ว่า
อืมเปิดพงเปิดเพลงได้
พอมันเป็นโรงพยาบาลสนาม
อืม
แล้วมีคนอื่นๆอยู่เยอะบางคนอาจจะอาการมากหน่อย
ใช่ ใช่อยากจะพักอยากจะผ่อน
เออบางคนนะใช่เออเพราะว่าหมอเขาบอกว่าเป็นโรคเนี้ยพักผ่อนเยอะๆจังหวะนั้นบางคนอาจจะนอนก็ได้
ใช่เดี๋ยวก็ต้านทานได้ อืมเนาะ
ถูกไหมเพราะว่าคนหลายคนไง
คือ ใช่หนึ่งในผู้ป่วยร้องเรียนผ่านโซเชียลบอกว่ารู้สึกโกรธมากเลยที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
อืม อืมนั่นไง
คนไข้ที่อยู่ชั้นเดียวกันในกลุ่มก็ไม่กล้าแจ้งพยาบาลเพราะกลัวมีปัญหา
อืม
แต่ก็มีพยาบาลมาตักเตือน
อืม
วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็ไม่พอใจ
น่ะ
อ่าแต่ว่ายอมลบคลิปออกไปแล้วนะคะ
อืม
ล่าสุดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทองค่ะนายแพทย์ศรีศักดิ์ตั้งจิตธรรม สั่งตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ
อืม
และก็ต้องหาแนวทางดำเนินการเบื้องต้นเนี่ยจะแยกผู้ป่วยกลุ่มนี้ออกจากผู้ป่วยกลุ่มอื่นไปก่อนและก็ขอความร่วมมือไม่ให้มีพฤติกรรมแบบนี้อีก
อืม อืม
แต่เท่าที่วิเคราะห์เบื้องต้นก็คือคงจะอายุยังน้อยอยู่แล้วก็เกิดความเครียดความเบื่อและไม่เข้าใจว่าการที่ทำหรือว่ามาอยู่ร่วมกันหลายๆคนเนี่ยกิจกรรมอะไรบ้างที่เหมาะหรือไม่เหมาะด้วยความที่เป็นเด็กหรือความเครียดความเบื่ออะไรที่ว่าเนี่ยนะคะ
อืม อืม อืม
ซึ่งพยาบาลก็ตักเตือนเบื้องต้นไปแล้วแต่ถ้ายังทำอีกก็ต้องดำเนินการทางกฎหมายนะคะอ่ะไปฟังคุณหมอค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับครับว่าเออ เออ คนบางกลุ่มนะครับไม่ได้ไม่ได้ทุกคนนะครับก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นได้นะครับเจ้าที่พยาบาลที่ต้องมาดำเนินการด้านด้านนี้นะครับก็ต้องใช้ความอดทนส่วนหนึ่งนะครับทำความเข้าใจมากๆครับนะครับทำความเข้าใจกับ ผู้ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก่อนนะครับขอความร่วมมือก่อนครับหากมีหากมีปัญหาตามมาอีกแล้วไม่ ไม่เชื่อฟังนะค่อยใช้มาตรการอื่นขอความร่วมมือกับ กับขอช่วยงดกิจกรรมนั้นก่อนนะครับหากยังยังฝืนดำเนินการอีกอาจจะต้องมีมาตรการอื่นเรื่องของในบทกฎหมายถัดไปนะครับ
อืม
อ่า
ครับก็คือ โรงพยาบาลสนามมันก็คือโรงพยาบาลนั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปโรงพยาบาลนี่คนไข้ทุกคนต้องการพักผ่อน
ก็ต้อง ใช่เขาเขาถึงให้เงียบๆไง
นะครับไม่อยากให้ใครไป เอ่อเอตโรเสียงดังลั่น
อืม แม้กระทั่งเสียงโทรศัพท์ยังต้อง
เดินกันคุกคักคุกคัก
ยังต้องให้ปิดเสียงเรียกเข้าเลยนะ
อืมเพราะว่าโรงพยาบาลน่าจะเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อน
ค่ะ
แต่บางคนก็บอกว่าเออแสดงว่าอาการไม่เยอะใช่ไหม
อืม
คือมีเชื้อแต่ แต่ไม่รู้สึกว่าตัวเองป่วยเลยใช่ไหม
อืม ก็ก็ความแข็งแรงของคนไม่เท่ากันเขาคงแข็งแรงมากอะนะ
อ่า ใช่ มันก็เลยกลายเป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่คนบอกว่า นี่ไงโรงพยาบาลสนาม
อืม
มันก็มีมีด้านหนึ่งก็คือ ป่วยไม่มากแต่ไปอยู่หรือไม่ป่วยแต่มีเชื้อ
อืม
เออบางคนก็บอกว่าทำไมไม่ให้โรงพยาบาลเป็นที่สำหรับคนที่มีอาการ
ไม่ให้อยู่บ้าน จะให้เขาอยู่บ้านเหรอคุณแน่
อยู่บ้านก็ไม่ได้อีก
คุณแน่ใจเหรอว่าเขาจะมีวินัยอยู่บ้านนะเออ
เจอ ถ้าถ้าดูแบบนี้อยู่บ้านก็ไม่น่าจะมีวินัย
ไม่ได้ เออดูไม่น่าจะ
ก็เรื่องก็จะไปไกลอีก
ก็กลัวว่าจะไปไปติดคนอื่นไง
แม่ ลำบาก